สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตะแกรงนะครับ ตะแกรงของเตาหมูกระทะนะครับ ตะแกรงรองถ่าน ของใครที่เกิดการชำรุดและเสียหายหรือว่าหายไปนะครับ เราจะมาบอกว่าไซส์ขนาดไหนใช้แบบไหนนะครับ ไซส์ไหนใช้กับอะไรนะครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับ จะเป็นไซส์ขนาด ประมาณสิบเก้าเซนนะครับ ไซส์ขนาด สิบเก้า เซน อันนี้จะใส่สำหรับเตาหมูกระทะขนาด สามสิบ เซนนะครับ เนี่ยครับ ขนาด สามสิบ เซน ใส่ได้พอดีนะครับ ขนาด สามสิบ เซน แล้วก็ขนาดเตาขนาด สามสิบห้า เซนนะครับ ใส่ได้สองไซส์นะครับ อันนี้ใส่ได้สองไซส์นะครับ และก็เป็นขนาดขนาด สี่สิบ เซนนี่นะครับ จะใช้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ตะแกรงตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนนะครับ เป็นตะแกรงใหญ่นะครับ ที่ใช้กับเตาขนาด สี่สิบ สี่สิบ เซนนะครับ นี่นะครับ จะพอดี ถ้าของใครหายนะครับ ลองดูนะครับว่าขนาดตรงกันไหม ถ้าขนาดตรงกันก็สามารถใช้งานได้นะครับผมครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ